สวัสดีค่ะ พบกับไผ่ใน Pai Jidapa Channel ช่องที่แบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าแบบง่ายๆ เอาไว้ตัดใส่เองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ไผ่ห่างหายไปนานมากเลยนะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะ ไผ่ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงบรรดาแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ บรรดาแฟนๆนะคะ วันนี้ไผ่จะนำกระโปรงสั้นนะคะ เป็นกระโปรงสั้นแนว smart smart หน่อยนะคะ จะไปใส่กับสูทนะคะ หรือจะไปใส่กับเสื้อแขนกุดนะคะ ใส่ทำงานใส่เล่นได้หมดนะคะ ผ้าที่ใช้นะคะ ก็ควรจะเป็นผ้าเนื้อหนาสักหน่อยนะคะ อย่างเช่นผ้ายีนนะคะ ผ้าลูกฟูกนะคะ หรือว่าผ้าวูหรือว่าพวกผ้าตัดกางเกง ผ้าฝ้ายนะคะ จะตัด แล้วมันจะเข้ากับกระโปรงทรงนี้นะคะ ขอบหนาหน่อยจะมีหูหรือไม่มีหูก็ได้นะคะ แล้วมีกระเป๋าข้างไว้ล้วงเท่ๆนะคะ
เลิศค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะได้รู้ว่ามันยากหรือง่ายแค่ไหน ตามไผ่มาเลยค่ะ เราเริ่มจากริมกระดาษด้านบนนะคะ วัดลงไป10 เซน อันนี้จะเป็นตำแหน่งสะโพกเล็กนะคะ ลากความยาวไปตามแนวขวางของกระดาษนะคะ นะ เริ่มที่10 เซนก่อนนะคะ จะเป็นตำแหน่งสะโพกเล็กเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มลงมาที่ตำแหน่งสะโพกล่าง จะวัดต่อลงมาอีก10 เซน หรือว่าจะวัดจากข้างบนลงไป20 เซนเลยก็ได้นะคะ ค่าเท่ากันเนาะ เราก็จะได้เส้นขวางเป็นเส้นที่2 คือเส้นสะโพกล่างนะคะ ตีลากขวางตัวไปเลยนะคะ ความยาวก็สุดกระดาษก่อนเลยนะคะอ๋อเมื่อกี้ไผ่ลืมบอกเราหากระดาษเปล่ามา1แผ่นนะคะ ความกว้างก็ ให้มันสุดแผ่นกระดาษเลยนะคะ อันนี้เราจะมาเทียบไซส์นะคะ สะโพก35นะคะ ถ้าเป็นเซนก็จะ89นะคะ เอว30 นิ้วนะคะ จะเป็นเซนก็76เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะเรานำสะโพกมาบวกหลวม2เซนนะคะ แล้วหารด้วย4นะคะ สะโพกนะคะ สะโพกของเรานะคะเนี่ยสะโพกอันนี้ก็คือ89เนี่ยนะคะ ไซส์ที่ไผ่ได้มานี่เป็นไซส์ลูกนะคะ เป็นไซส์ที่ไผ่ได้มาเนี่ยคือสะโพก89เราบวกหลวม2เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ไปหารด้วย4นะคะ จะได้ 22.75 นะคะ อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ ไซส์ใครก็ลองหารกันดูนะคะ สูตรของมันก็คือบวก2นะคะแล้วหารด้วย4 ชิ้นหน้าจะลบบวก1 ชิ้นหลังจะลบ1นะคะ เมื่อเราได้สัดส่วน บวกแล้วก็หารสัดส่วนของเรามาเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการวัดจากริมกระดาษนะคะด้านซ้ายมือนะคะวัดจากริมกระดาษด้านซ้ายมือเข้าไป เท่ากับจำนวนสะโพกนะคะที่เราหารมาได้นะคะของใครเท่าไหร่ก็หารลงไปของไผ่ 22.75 ไผ่ก็จะหารลงไปนะคะ ตีออกมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาดูด้านหน้านะคะจากริมกระดาษด้านหน้าบวก1นะคะ 22.75 บวก1ก็จะเป็น 23.75 นะคะวัดจากริมกระดาษด้านหน้านะคะด้านขวามือนะคะวัดเข้ามาเลยมันอาจจะตกเฟรมสักนิดนะคะเพราะว่า บางทีมุมกล้องมันแคบนะคะ ลากตรงลงมาเป็นกรอบเลยนะคะ อันนี้ไผ่ทำทรงตรงนะคะตอนแรกไผ่ว่าจะทำทรง A นะคะ จากนั้นเราก็มาหาเอวนะคะเมื่อเราได้แล้วนะคะเอวก็เช่นกันนะคะแต่เราไม่ต้องบวกหลวมนะคะเอวหาร4นะคะได้เท่ากับผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะผลลัพธ์เท่าไหร่คะ76หาร4ได้19นะคะเช่นเดียวกันนะคะหน้าก็จะลบ1เอ้ยไม่ใช่ค่ะหน้าบวก1นะคะหลังลบ1นะคะเหมือนกันนะคะในเมื่อสะโพก หน้าบวกหลังลบเอวก็หน้าบวกหลังลบเช่นกันนะคะ จากริมกระดาษด้านซ้ายมือนะคะเราวัดเข้าไป1เซนติเมตรเป็นการเก็บตรงกลางหลังนะคะ แล้วเราตีเส้นเฉียงไปหาสะโพกล่างตรงตำแหน่งเส้นที่2ตำแหน่งเส้นที่20เซนนะคะ ตีเฉียงไปเลยนะคะ ภาพมันอาจจะตกเฟรมนะคะก็ฟังเสียงที่ไผ่บรรยายนี่ก็แล้วกันนะคะ จากนั้นจากมุม หัวกระดาษด้านบนนะคะวัดลงมา1เซนนะคะวัดลงมา1เซน นะคะ ตามนี้เลยนะคะวัดเข้า1เซนวัดลง1เซนนะคะจำง่ายๆนะคะจากนะคะจากจุดที่เราตัดกันนะคะวัดเอียงไปเลยค่ะเอียงไปหาริมกระดาษนะคะ เท่ากับผลลัพธ์เอวที่เราหารมานะคะอันนี้ก็คือ19ลบ1ก็เหลือ18นะคะแล้วก็จุดไปที่18แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเอวใครก็เอวใครนะคะอย่ามาทำ18เท่าไผ่นะ คะจากนั้นนะคะเมื่อเราได้ตำแหน่งเอวหาร4ของเราแล้วนะคะจากนั้นเราก็บวกเกล็ดนะคะเนื่องจากว่า ส่วนข้างเราเหลือน้อยนะคะเพราะฉะนั้นไผ่จะบวกเกล็ดแค่2เซนนะคะเพราะมันเป็นกระโปรงเอวต่ำนะคะเอวจะใหญ่ นะคะตรงนี้เราเผื่อเกล็ดไว้2เซนนะคะ เกล็ดไม่แน่นะคะถ้าคนเอวเล็กเกล็ดอาจจะเป็น2เซนครึ่งนะคะพอดีอันนี้เอวใหญ่ นะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้ตำแหน่ง เอวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาวัดความยาวเลยค่ะจากริมกระดาษด้านบนนะคะวัดไปจนสุดนะคะเท่าความยาวที่เราต้องการตัวนี้ยาว16นิ้วนะคะไผ่ก็จะวัดลงไปเลย16นิ้วนะคะแล้วเราก็ลากเส้นขวางยาวไปถึงชิ้นหน้าเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ตำแหน่งความยาว ของกระโปรงแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาดูต่อไปนะคะอย่างงอย่าสับสนนะคะไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวถามไผ่ได้นะ จากริมกลางกระดาษชิ้นหน้าทางขวามือของเรานะคะ เราเอาจำนวนเอวที่เราหารได้เมื่อสักครู่นะคะเอามาวางเลยนะคะไม่ต้องหารใหม่ บวกด้วย1นะคะก็จะเป็น20นะคะของเอวของไผ่ ได้19บวก1ก็เป็น20บวกเกล็ด2เซนครึ่งเลยค่ะชิ้นหน้าบวกเกล็ด2เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกล็ดนะคะ นะคะด้านหน้านะคะลดเอวลงนะคะจากริมกระดาษลดลงมา1เซนเลยค่ะ แล้วตีเฉียงไปหาด้านข้างเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ เมื่อเราได้ตำแหน่งเอวพร้อมเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตีเส้นข้างเส้นสะโพกเลยค่ะ จะเห็นว่าเราได้เส้นสะโพกหน้าเส้นสะโพกหลังเรียบร้อย นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้เส้นสะโพกเรียบร้อยแล้วนะคะเส้นข้างเราก็ตีตรงลงมาเลยค่ะตีต่อลงมาถึง ความยาวเลยนะคะตีต่อลงมาถึงความยาวเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มหาเกล็ดนะคะหาเกล็ดแบ่งเอวนะคะแบ่งเอวทั้งหมดนะคะเป็น3ส่วนเท่าๆกัน หรือเอวทั้งหมดหาร3นะคะ แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราแบ่งได้แล้วนะคะใช้ส่วนที่1นะคะเป็นเกล็ดแรกนะคะ วัดเข้ามาด้านข้างเลยนะคะ เราบวกเกล็ดไว้2เซนครึ่งใช่ไหมคะเราก็วัดเกล็ดนั้นเข้ามา2เซนครึ่งนะคะวัดออกมาด้านข้างนะคะ จากนั้นแบ่งครึ่งเกล็ดนะคะตีความยาวเกล็ดลงมานะคะให้ต่ำกว่าสะโพกเล็กประมาณ2เซน นะคะเราจะได้เกล็ดแล้วนะคะเกล็ดหน้าเราได้เรียบร้อยจากนั้นเรามาดูเกล็ดหลังนะคะเราลากเส้นเอวเลยค่ะ นะคะลากเส้นเอวจากจุดที่เราลดเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะแล้วตีเอียงไปหาด้านข้าง นะคะ จากกลางหลังนะคะวัดเข้ามา7เซนนะคะ แล้ววัดต่อออกไปทางด้านข้างนะคะเท่ากับจำนวนเกล็ดที่เราบวกเอาไว้นะคะ ในที่นี้ไผ่บวกไว้2เซนเราก็บวกเกล็ด2เซนนะคะ แบบนี้นะคะจากนั้นแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งเกล็ด นะคะแบ่งครึ่งเกล็ดนั่นนะคะ เราแบ่งครึ่งเกล็ดนะคะแล้วตี ยาวลงมาเลยค่ะให้ต่ำกว่าสะโพกเล็ก3เซนนะคะ ด้านละค่ะแล้วเราก็ลาก เส้นเชื่อมกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะให้เป็นรูปเกล็ด แบบนั้นนะคะ ได้แล้วค่ะ นะคะ อันนี้หลักกระโปรงมาตรฐานของเรานะคะก็คือสร้างแบบนี้นะคะ กระโปรงมาตรฐานของเราถ้าเราไม่ทำเอวต่ำมันก็คือเสร็จแล้วนะคะแต่ว่ากระโปรงตัวนี้เป็นเอวต่ำนะคะเห็นไหมคะจะโชว์สะดือนิดๆนะคะพอให้ดูเท่ๆนะคะดู smart นะคะ ขอบนะคะเราจะตัดออกมาจากตัวกระโปรงนะคะต้องการขอบเท่าไหร่นะคะวัดลงมาจากเส้นเอวเลยนะคะ ไผ่จะใช้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะเราก็วัดลงมาจากเส้นเอวเลยนะคะนิ้วครึ่งให้เท่าๆกันนะ ลากเส้นขอบขึ้นมาเลยนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะลากเส้นขอบขึ้นมาเลย เราจะได้เส้นขอบหลังแล้วนะคะอันนี้เราจะตัดออกไปเป็นขอบเอวนะคะ จากนั้นเรามาดูชิ้นหน้านะคะเช่นเดียวกันนะคะวัดจากเส้นเอวลงมานิ้วครึ่งนะเพื่อให้ได้เป็นเส้นขอบนะคะ แล้วเราก็ลากยาวเลยนะคะให้เท่ากันนิ้วครึ่งตลอดแนวนะคะมันอาจจะตกเฟรมไปบ้างนะคะก็ฟังเสียงบรรยายของไผ่แล้วกันนะคะ นะคะตรงนี้ปลายเกล็ดนะคะรูปวาดไผ่วาดไม่หมดนะคะปลายเกล็ดต้องมีออกมานะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราลากเส้นเอวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดเกล็ดนะคะปิดเกล็ดเขาเรียกว่าปิดเกล็ดชั่วคราวไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อที่เราจะทำการตัดขอบเอวนี้ออกมานะคะขอบเอวเราไม่มีเกล็ดนะคะขอบเอวเราจะไม่มีเกล็ด ใช้สกอตเทปใสนะคะ เดี๋ยวเราใช้สกอตเทปนะคะเทปใสนะคะปิดลงไปเลยนะคะปิดไปเลยนะคะแต่พยายามอย่าให้ไปปิดข้างล่างนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมาแกะออกอีกเนาะเพราะฉะนั้นไผ่จะปิดให้มันอยู่แต่ข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะไผ่จะไม่ให้มันไปติดข้างล่างเพราะเดี๋ยวเราจะก็ต้องไปแกะนะคะถ้ามันติดก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็ไปแกะออกนะคะ เนี่ยเราก็จะได้เส้นเอวแล้วนะคะ เส้นเอวตรงนี้เราจะตัดออกไปไปเป็นขอบเอวนะคะเส้นมันหักเห็นไหมคะเราก็ใช้ไม้ยูเคิร์ฟนี่นะคะมาแต่งเส้นให้เนียนนะคะให้เนียน นะคะเส้นนี้ก็จะเนียนนะคะมันจะไม่หักเป็นมุมแหลม นะคะนี่นะคะเมื่อแต่งข้างล่างแล้วก็ต้องแต่งข้างบนนะคะเพื่อให้มัน slope เท่าๆกัน นี่นะคะเห็นไหมเราจะได้ขอบเอวหลังแล้วนะคะ เขียนกำกับไว้นิดนึงด้วยนะคะว่า ตรงไหนเป็นกลางหลังนะคะอันนี้คือขอบนะคะตรงนี้เราจะตัดออกไปเป็นขอบ นะคะ ตรงนี้จะตัดออกไปเป็นขอบนะ คะจากนั้นเราก็มาดูด้านหน้านะคะดูด้านหน้าปิดเกล็ดเหมือนกันนะคะปิดเกล็ดเหมือนกันเลยนะคะปิดเกล็ดเหมือนชิ้นหลังนะคะ ปิดเกล็ดไว้แล้วก็ใช้เทปใสนะคะปิดข้างบนนะคะช่วงปลายเกล็ดไม่ต้องปิดนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องแกะออกอยู่ดีนะคะ เราปิดแต่ข้างบนเพราะข้างบนเนี่ยปิดตายเลยเทปใสแปะไปเลยค่ะ เห็นไหมคะไผ่จะไม่ให้มันติดข้างล่างนะคะเพื่อที่เวลาเราตัดเราได้ไม่ต้องไปแกะออกอีกทีนึง นะจากนั้นใช้ไม้ยูเคิร์ฟนะคะแต่ง มันจะเป็นมุมแหลมๆนะคะเราก็แต่งให้มันมน นะคะ แบบนี้นะ มาแต่งให้มนเนี่ยแต่งข้างล่างแล้วก็ต้องแต่งข้างบนนะคะ ไม่ใช่แต่งข้างล่างแล้วไม่แต่งข้างบนข้างบนก็จะไม่สวยงามนะคะ นี่เราจะได้แล้วนะคะ อันนี้เท่ากับว่าเราจะได้ตำแหน่งขอบแล้วนะคะขอบเอวบน ขอบเอวหน้านะคะอันนี้คือขอบเอวหน้านะคะ เนี่ยอันนี้คือขอบเอวหน้านะคะ แล้วก็อันนี้คือขอบเอวหลังนะคะด้านนี้เป็นด้านสันทบผ้านะคะเวลาเราวางนะจะเป็นด้านสันทบผ้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะทั้งตัวขอบแล้วก็ตัวกระโปรงนะคะด้านหลังก็จะเป็นซิปเนาะก็จะตัดต่อกลางหลัง นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วก็ให้เราวัดเพื่อความมั่นใจนะคะโดยการใช้สายวัดสอบเอวอีกครั้งหนึ่งนะคะเช็คเอวอีกครั้งหนึ่งว่าได้ตามที่เราวัดมาหรือเปล่านะคะเมื่อได้แล้วก็คือจบนะคะกระโปรงของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตัดมันออกมาเลยนะคะโดยใช้คัตเตอร์กรรไกรหรืออะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ตัดออกมาเป็นชิ้นส่วนเลยนะคะตัดตัวกระโปรงออกมาเลยนะ ตัดด้านข้างนะคะตัดเอวตัดด้านข้าง ตัดทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ไผ่ทำทรงตรงนะคะตอนแรกไผ่ว่าจะทำทรงบานนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะคะตัดให้เขาหลุดออกจากกันเลยนะคะ ตัดให้หมดนะคะ เส้นที่เราเก็บลงมา1เซนเราก็ตัดทิ้งไปนะคะเส้นที่เราเก็บลงมา1เซนตรงนี้นะคะเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ เส้นละกลางหลังนะคะตรงซิปนะคะตรงนี้จะเป็นที่เราใส่ซิปนะคะเราเก็บตรงกลางหลัง1เซน ตีเรียวหายไปที่สะโพกล่างตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปนะคะเพื่อเราจะได้ไม่ลืมจะได้ไม่ไปสับสน ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ฉับๆเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็มาตัดขอบเอวออกมาจากตัวกระโปรงเลยค่ะตัดแยกออกมาเลยนะคะตัดแยกออกมาเลย นะคะ ตรงนี้เป็นกลางหลังนะคะเราเขียนไว้ด้วยเผื่อว่าเวลาเราตัดแยกออกมาแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านกลางด้านไหนเป็นด้านข้างนะคะ ตัดแยกขอบออกมาจากตัวกระโปรงเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะเมื่อเราตัดแยกขอบออกมาจากตัวกระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะจะเห็นว่าเกล็ดมันก็จะหลุดออกมานะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องไปเย็บเป็นเกล็ดค่ะ ชิ้นหลังเราก็เรียบร้อยนะคะต่อมาเรามาดูชิ้นหน้านะคะ เช่นเดียวกันนะคะเราใช้กรรไกรคัตเตอร์แล้วแต่ที่เรามีนะคะตัดเลยนะคะตัดตาม เส้นขอบที่เราวาดเอาไว้เลยนะคะตัดออกมาเลยนะคะ ข้างบนก็ตัดด้วยนะคะตรงนี้เขียนไว้ด้วยนะคะว่าเป็นกลางหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้จำได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปวางผิดกลางหน้ากับด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตัดข้างบนที่เราลดลงไป1เซนออกด้วย แบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะเราก็จะได้ขอบเอวหน้าแล้วนะคะ แบบนี้นะขอบเอวหน้าเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเวลาเราไปวางผ้านะคะเราก็นำด้านข้างกับด้านข้างมาต่อกันมาแปะต่อกันนะคะมันก็จะได้เป็นขอบเอว นะคะมันก็จะต่ำลงมานะคะเกาะอยู่ประมาณสะดือของเรานะคะ อันนี้เราก็จะได้ขอบ หน้าขอบหลัง ชิ้นหลังชิ้นหน้านะคะต่อไปเราจะมาดูการทำกระเป๋านะคะกระเป๋าล้วงข้างเป็นกระเป๋าเฉียงนะคะ จากเส้นข้างสะโพกนะคะชิ้นหน้านะคะวัดเข้ามานะคะ4เซนติเมตรนะคะจากด้านข้างของชิ้นหน้านะคะ วัดเข้ามา4เซนติเมตรนะคะ แล้ววัดตีเฉียงมาหาด้านข้างนะคะ ตีเฉียงแบบนี้เลยนะคะตีเฉียงลงมาเลยนะคะวัดลงมา15เซนติเมตร นะคะ ตีเฉียงเลยค่ะนะคะเพราะเราจะทำกระเป๋าเฉียงนะคะ15เซนติเมตรนะคะจากนั้นนะคะถ้าเราไม่ชอบให้มันตรงเกินไป นะคะ เราก็นำไม้บรรทัดโค้งนะคะบรรทัดยูเคิร์ฟของเรานี่นะคะมาวางเพื่อให้เส้นมันออกนุ่มนวลนะคะเพื่อให้มันดู หวานๆหน่อยนะคะไม่แข็งจนเกินไป เส้นก็จะออกมาโค้งนะคะไม่แข็งทื่อจนเกินไปนะคะเราก็จะได้เส้นกระเป๋าเป็นเส้นปากกระเป๋านะคะต่อไปเราก็จะหาถุงกระเป๋าแล้วค่ะนะคะเพราะกระเป๋ามันก็ต้องมีถุงกระเป๋าสำหรับให้เราล้วงมือลงไปเนาะวัดจากปากกระเป๋าลงมานิ้วครึ่งนะคะ จากปากกระเป๋านะคะวัดลงมานิ้วครึ่งเลยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มวาดถุงกระเป๋านะคะความลึก ก็ ตามที่เราชอบอะค่ะชอบลึกมากลึกน้อยหรือว่าบางทีก็แล้วแต่ผ้านะคะส่วนมากไผ่ก็ไม่ค่อยได้วัดไผ่จะใช้มือล้วงดูเลยนะคะว่ามันประมาณสุดมือเราประมาณข้อมือเราอะนะคะ ความลึกเห็นไหมคะไผ่ก็จะกะเอานะคะประมาณสุดข้อมือเรานะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ความลึกได้รูปกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำกระดาษมากดรอยนะคะ นำกระดาษเปล่ามานะคะพับครึ่งกระดาษนะคะพับครึ่งแบบนี้นะคะแล้วซ้อนไปใต้กระโปรงนะคะ ซ้อนไปใต้กระโปรงนะคะโดยให้แนวพับของแนวถุงกระเป๋านะคะตรงกับแนวพับกระดาษที่เราเอามารองนะคะเห็นไหมคะแนวพับของกระดาษจะต้องตรงกับแนวพับ ที่เราเอามารองนะคะ จากนั้นเข็มหมุดกลัดนะคะเพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะคะ เมื่อกัดเรียบร้อยแล้วใช้ลูกกลิ้งมากดรอยเลยค่ะ นะคะกดรอยลงไปเลยนะคะ จะใช้กระดาษหนาๆรองเพื่อให้เป็นรอยประหรือว่าจะใช้กระดาษคาร์บอนรอง เพื่อให้มันเกิดสีก็แล้วแต่ท่านเลยนะคะส่วนมากไผ่จะใช้กระดาษหนาๆรองนะคะเมื่อเรายกออกมันก็จะเป็นรอยประนะคะ กลิ้งไปตามรอยถุงกระเป๋านะคะที่เรา ทำลูกไข่ปลาเอาไว้เนาะจากนั้นเรายกออกมาเลยค่ะเห็นไหมคะเราจะเห็นรอยไข่ปลานะคะเป็นรอยประลงไปที่กระดาษแผ่นล่างนะคะ เราใช้ดินสอลากตามเลยนะคะ นะ ใช้ดินสอลากตามเลยเราจะได้เห็นเส้นชัดเจนนะคะ เอาละอันนี้นะคะเราจะได้ถุงกระเป๋าแล้วนะคะ สำหรับใช้มือล้วงลงไป นะคะ ถุงกระเป๋าจากนั้นเราก็เอาคัตเตอร์ตัดออกมาเลยค่ะ ตามรูปที่เราก๊อปลงมาเลยนะคะ เท่ากับว่าเราได้ถุงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ตัวกระโปรงได้ขอบได้ถุงกระเป๋า ครบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นถุงกระเป๋านะคะอีกด้านหนึ่งเราก็ใช้ดินสอ ขีดตามรอยประนะคะให้ชัดเจน ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะได้ทั้งถุงกระเป๋า ที่ตัวกางเกงนะคะเราหยิบตัวกางเกงขึ้นมานะ เราตัดตำแหน่งที่เราขีดเอาไว้เป็นตัวปากกระเป๋านะคะเราตัดออกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดตัวกระเป๋าออกไปนะคะแล้วนำ ที่ตัวกระเป๋าเมื่อกี้ที่ตัวกางเกงนะคะทานโทษนะคะตัดที่ตัวกางเกงออกไปนะคะแล้วเราก็มาตัดที่ตัวกระเป๋าด้วยนะคะตัดข้างใดข้างหนึ่งนะคะของตัวกระเป๋า นะคะอันนี้เป็นตัวกระเป๋านะคะเราตัดออกไปข้างหนึ่งนะคะคลี่ออกแล้วตัดออกไปข้างหนึ่งไม่ได้ตัดสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะเราก็จะได้ นะออกมาแบบนี้นะคะเมื่อเราเย็บประกบกันนะคะเราเย็บประกบกัน เราใช้ด้านที่ตัวกางเกงกับตัวกระเป๋าด้านที่ตัดออกมาประกบกันนะคะและด้านล่างของตัวกระเป๋านะคะมันก็จะเข้าไปแทนที่ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้าไปแทนที่กันมันก็จะเป็นรูปกระเป๋า นะคะเมื่อเราเย็บข้างติดกันแล้วนะคะเมื่อเราเย็บข้างติดกันนำข้างไปเย็บต่อกับชิ้นหลังนะคะ เข้าขอบ นะคะเราก็สามารถที่จะเอามือล้วงไปได้ นะคะก็เป็นอันว่าการวิธีการทำกระเป๋าของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สั้นเอวต่ำมีกระเป๋าข้างนะคะ แพทเทิร์นก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือว่าทุกท่านไปวางผ้ากันนะคะ อันนี้ชิ้นหลังอันนั้นชิ้นหน้านะคะใส่ซิปหลังนะคะไม่ต้องผ่าข้างหรือว่าไม่ต้องผ่าหลังอะไรก็ได้นะคะเพราะกระโปรงมันสั้นนะคะ ขอบนะคะตัด2ชิ้นไว้หลบเหมือนเราเข้าขอบปกติ นะคะ อันนี้ก็เป็นขอบหน้านะคะเราก็ต้องมีชิ้นหลบนะคะเหมือนเราเข้าขอบปกติ ค่ะใครจะกิ๊บเก๋ใส่หูก็ได้นะคะเอาไว้สอดเข็มขัดก็จะเท่นะคะก็จะดู
เลิศค่ะ
smart นะคะใส่กับเสื้อยืดแขนกุดนะคะแล้วก็ใส่รองเท้า คัตชูส้นสูงนะคะ คุณก็จะเดินเลยนะคะแล้วใส่สูททับนะคะก็จะกลายเป็นสาวเปรี้ยวนะคะ